สวัสดีครับ วันนี้มีเหรียญ10 บาท รัชกาลที่5 รัชกาลที่9 พศ 2535 100 ปีกระทรวงมหาดไทย 1992 King Rama 5 King Rama 9 100 Years Ministry of the Interior 10 บาท COIN วันที่ 29 ตุลาคม พศ 2559 ราคาซื้อขายอยู่ที่ Price US $1.72 Shipping US $1.43 Total US $3.15 ราคา 60 บาท ค่าจัดส่ง 50 บาท รวมเป็นเงิน 110 บาทเชิญชมเหรียญได้เลยครับ